สวัสดีครับผม วันนี้ผมจะมาแนะนำ mod Ace หมัดอัคคีใน Don't Starve Together นะครับผม เริ่มเกมมาเลย Ace เนี่ยจะมีหมวกนะครับ หมวกของเขาเนี่ยจะ รีค่าสติได้นะครับ เห็นเขา ผมบอกอย่างนั้นนะนะแต่ทำไมไม่รีไม่รู้ ต่อมาเป็น Ace Fireball เป็นอาวุธประจำกายนะครับ เป็น damage สามสิบยิงไกลได้นะครับ ไกลมากนะครับผม ลายิงเนี่ยจะเสียค่าความหิวลงนะครับ ทุกครั้งที่ใช้เลยนะครับผม ตัวละคร Ace เนี่ยจะ ต้านทานความหนาวเย็นแล้วก็ ต้านทานไฟนะครับ ที่สำคัญคือเขาจะเรืองแสงในที่มืดด้วยนะครับ ดูรัศมีรอบๆเขานะครับ เมื่อเขาอยู่ใกล้ไฟครับ เมื่อ Ace อยู่ใกล้ไฟเนี่ย Ace จะฟื้นฟูค่าสติเรื่อยๆเลยนะครับ แต่ถ้าค่าสติเขาต่ำเมื่อไหร่นะครับ เขาจะเดินไปที่ไหนเนี่ยอาจจะแบบเกิดไฟนะครับ สุ่มเกิดไฟได้นะครับผม เอสมีค่าความหิว หนึ่งร้อยห้าสิบ มีค่าสติสูงมากนะครับ สองร้อย แล้วก็เลือดอีก หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ ตัวละครเอสก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะครับผม